กลับมาอยู่ในช่วงสุดท้ายครับของรายการสิงห์สปอร์ตครับช่วงนี้นะฮะยังคงอยู่กับพี่นอบนะครับซึ่งก็เป็นโค้ชทีมชาติหญิงนะครับแล้วก็รวมถึงนักกีฬาทั้งทีมชาติไทยทีมชาติหญิง แล้วก็ยังมีพี่อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาอ่าเป็นโค้ชของนักกีฬาทีมชาติไทยชายนะฮะซึ่งเดี๋ยวในช่วงนี้เราจะมาดูประเภทอีเวนต์สี่นะครับซึ่งจริงๆแล้วเป็นท่ายาก
ใช่
นะครับเดี๋ยวทวนกันนิดนึงครับท่ายากนี่ประกอบไปด้วยยังไงบ้างนะครับพี่
ครับ อ่าท่าที่หนึ่งนะครับหลังเท้ากระโดดไขว้ด้วยหลังเท้านะครับ
ครับ ครับผม
ท่าที่สองกระโดดไขว้ด้วยข้างเท้าด้านในแล้วก็
<laughs> โดดอย่างยากเลย
ท่าต่อไปก็คือไขว้เข่าต่อไปก็เป็นอ่าฝ่าเท้า
ครับผม
ฝ่าเท้าเนี่ย
ต้องข้าม
ครับข้ามต้องผ่านช่วงหัวไหล่ศีรษะ
ครับ
แล้วก็ตบด้วยฝ่าเท้าด้านหลังแล้วก็ท่าที่ห้านะครับผ่านเหมือนกันแต่ใช้ส้นเท้า
ครับ ส้น
แล้วก็ท่าสุดท้ายก็เป็นโค้งหลังเขาเรียกโค้งหลังแต่เป็นข้างเท้านะครับด้านหลังยกด้านหลัง
ท่าสุดท้าย อืม
ผ่านศีรษะเหมือนกัน
อืม
นะครับหกท่าท่ายาก
อืมนะฮะก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าแล้วเขาเล่นกันทีก็คือต้องเล่นท่ายากสลับกัน ครบ
เอ่อเรียงท่า
เรียงท่าออก
ครับเรียงท่าเหมือนกัน
หนึ่งถึงหกใช่ไหมครับ
หนึ่งถึงหกครับก็
ก็คือทุกคนต้องเล่นหนึ่ง หนึ่ง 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 หนึ่งครบ
ไม่ใช่ครับทุกเบอร์หนึ่งเล่นหลังเท้าครับเบอร์สองเล่นสองก็คือกระโดด
เล่นหนึ่งอ๋อ อ๋อเรียงกันไป
ใช่ครับ
อ๋อเขาครบหนึ่งรอบก็คือหนึ่ง
ใช่ครับเพราะฉะนั้นการฝึกก็จะฝึกแต่ละบุคคล
ครับผม
บุคคลหนึ่งแล้วก็เล่นท่าเดียวฝึกท่านี้ไปเลย
อ๋อเอาให้แม่นไปเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
โหนี่คนที่เล่นเข่านี่ก็คงลำบากเหมือนกันนะพี่นะ
คนใช่ครับต้อง
ถ้า ฮึบ
ต้องต้องฝึกกันอย่างหนักกว่าจะทำได้
อืมนะฮะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูอีเวนท์ที่สี่กันนะครับว่าทำยังไงบ้างแต่เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตลองสาธิตได้ไหมครับพี่ผมอยากจะรู้ว่าแบบจริงๆมันไอ้เวลาข้ามหรือเวลาเดาะนี่มันทำยังไงบ้าง
ได้ได้ได้ ได้ครับ
นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะครับว่ามันยากไหม
ท่าที่หนึ่งกระโดดไขว้ด้วยหลังเท้า
อ่า เชิญเลยครับอ่ะเดี๋ยวลองดู
อ่าลองลองเล่นอีเวนต์สี่
ลองลองดูอีเวนต์สี่กันดีกว่า
ลอง เต็มรูปแบบเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมนับให้ดู one นะครับภาษาอังกฤษ two ครับ three นะครับนะครับอย่างเงี้ย
นี่
four เนี่ยนี่คือสี่แต้มแล้ว ไอ้สี่สี่หมายเลขสี่แล้ว
สี่แต่ ครับผม
ครบหกคนถึงจะได้หนึ่งแต้ม
โอ้
five นี่คือห้า พอมาเล่นคนที่หก point เขาจะขาน point ว่าเราได้หนึ่งแต้ม
อ๋อหนึ่งแต้ม
ใช่ครับ
อ๋อพอเป็น point เมื่อไหร่ปุ๊บก็คือหนึ่งหนึ่งแต้ม
ครับ หนึ่ง ถ้าขานหมายเลขเนี่ยยังไม่ได้แต้ม
อืม
ครับอย่างเงี้ย
ไหม
three อย่างเงี้ย ไฟ
โอ้ย <chuckles>
ไม่ไม่เสียนะครับอย่างนี้
ไม่เสียใช่ไหมครับ
ครับ แต่ต้องโยนใหม่เพราะว่าลูกตกพื้น
อืม
ถ้าถ้าหัวเนี่ย ลูกโดนศีรษะเนี่ยถ้าเจตนาถึงจะฟาวล์ถ้าลูกมากระทบเช่นฟุตบอลเนี่ย
อ๋อ
ball to hand
ครับอ๋ออืมคล้ายๆกันคือคือคือแต่ละคนจะรู้ว่าต้องต่อคนไหนต้องเล่นท่าไหนต่อ
ไม่เป็นไร หก ใช่ครับ คือคือเวลาแข่งขันหรือเวลานั่นจริงๆ ทุกคนจะรู้เลยว่าคนเนี้ยเข้าไปเล่นเนี่ย จะต้องเล่นไปจุดตรงเนี้ย
อืม อืม
จุดตรงเนี้ย จุดตรงเนี้ยแต่ละคนจะมีจุดของตัวเอง
คือคือแทบจะรู้หมดเลยว่าอย่างสมมุติ
ใช่ครับ
คนนี้ตีมาก็ต้องต้องมาลงฝั่งนี้นะตรงนี้นะอ๋อ
ต้อง ใช่ครับต้องลงตรงเนี้ยครับ จะทำยังไงก็คือเป็นมันตรงนั้นเขาเรียกเป็นเทคนิค เป็นเป็นเรื่องของแท็กติกในการในการเพิ่มคะแนน
อืม อ๋ออืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นสเปะสปะเนี่ยมันจะไม่รู้ว่า
อืมลูกมันจะไปตรงไหนมันทำ
ลูกไปทางไหนแล้วแล้วแล้วแต้มมันจะเร็วได้ยังไงนะครับ แต่กว่าจะถึงจุดตรงนั้นก็ใช้เวลาพอสมควร
อ๋อ นั่นน่ะสิครับพี่ <chuckles>
ครับ กว่าจะรู้ว่าลูกเนี้ยเราเล่นไปหาคนเนี้ยแล้วแล้วเวลามันจะเร็วขึ้น มันเหมือนกับการลองผิดลองถูกมาระยะห้นึ่ง
อืม โอ
ถึงจะรู้ว่าคะแนนเราเนี่ยจะสูงขึ้นจะต้องทำยังไง
อ๋ออย่างเวลาแบบจับเวลากันจริงๆเวลาเวลาซ้อมเนี่ยเราก็ต้องจับเวลากันจริงๆใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับจับจริง ๆ ครับ
อืมนะครับ
มีการจับตั้งแต่ตั้งแต่จับเวลาเนี่ยตั้งแต่เช็คผมเช็คกระทั่งแม้กระทั่งว่าการตกลูกตกหนึ่งครั้งเนี่ย
ครับ
ใช้เวลากี่วินาทีในการโยนนะครับแล้วก็การเล่นท่าเนี้ยใช้เวลาเท่าไหร่
อืม
เวลาหนึ่งนาทีทำได้กี่รอบ
อืม
ลดลงมาสามสิบวิทำได้กี่แต้ม
อืม
เนี่ยต้องเช็คกันละเอียดขนาดนั้น
โอ้นะครับดังนั้นนี่
แล้วก็ซ้อมหมดเลยแยกย่อยสองนาทีสี่นาทีห้านาที ไปจนถึงสิบนาที
โอ้ โอ้นะครับมันมันมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเหมือนกันนะครับกว่าเราจะกว่าเราจะได้จริงๆมันมันมันดูเหมือนง่ายอะเราส่งปีแรกได้เหรียญทองหนึ่งเหรียญได้เหรียญเงินสองเหรียญแต่จริงๆแล้วเนี่ยระหว่างทางนี่มันมันมีอะไรที่แบบคนอื่นไม่เห็น
ใช่ ใช่ครับ อะฮะ ครับ ใช่
เห็นเฉพาะตอนแข่งขันนะอันนี้ก็ต้องให้เครดิตกับนักกีฬานะครับรวมถึงผู้ฝึกสอนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นการสร้างชื่อเสียง
ใช่ครับ ครับ
นะครับให้กับประเทศชาติของเราครับ
ผมก็ขอยกเครดิตให้สมาคมนะครับ สมาคมตะกร้อแห่งประเทศไทยนะครับ
อืม ครับผม
การกีฬาแห่งประเทศไทย
อืม
นะครับ สมาคมนี้ก็คือท่านนายกสมาคมพลตรีจารึกนะครับซึ่งวิสัยทัศน์
ครับ อืม
กว้างมาก คือให้เราไปเก็บตัวที่ที่พม่า
ครับผม
ถ้าเราไม่ได้ไปเก็บตัวณวันนั้นนะครับ
อืม
เราคงไม่มีเหรียญทองณวันนี้
อืม อืมเพราะถือว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราไปเจอเหมือนเห็นว่าของจริงเขาเป็นยังไง
ใช่ครับของจริง ของจริงก็เป็นยังไง กติกาที่ถูกต้องมันเป็นยังไง ที่สำคัญเลยคือกติกา
อืม
เราไม่รู้ว่า
อืม
ณที่เราซ้อมอยู่เนี่ยมันถูกหรือเปล่า
ถูกไหมเออ
เพราะมันเป็นครั้งแรก
อืม
ใช่ครับ
แต่ณวันนี้เรารู้แล้วล่ะ
ใช่ครับ
นะครับก็ก็ดูต่อไปนะครับว่าอีกสองปีนะพี่นะ
ครับผม
นะครับที่สิงคโปร์นะครับจะจัดขึ้นเนี่ยจะมีกีฬาประเภทชินลงนะครับบรรจุอยู่ในการแข่งขันหรือเปล่าถ้ามีก็แน่นอนว่าทีมชาติไทยต้องส่งแน่ๆจริงๆสิ้นปีนี้ก็น่าจะรู้แล้วมั้งครับพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับเดี๋ยวก็มีการประชุม
นะฮะก็ ใช่ก็คงจะได้ทราบกันนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีการแข่งขันเราก็คงจะฝึกซ้อมจริงๆเป้าหมายของเราก็คงจะต้องเอาชนะพม่านั่นแหละ
ใช่ครับ
นะฮะก็ต้อง
ถ้ามีเวลาฝึกก็มีโอกาส
อืมก็ต้องมาติดตามกันแล้วกันนะครับครับสำหรับวันนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับทั้งพี่ๆโค้ชนะครับทีมชาติไทยนะครับแล้วก็นักกีฬาทุกๆคนเลยนะครับทั้งทีมชาติไทยชายแล้วก็หญิงนะครับวันนี้ที่เสียสละเวลาครับมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการสิงห์สปอร์ตนะครับก็เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะครับว่าในสิงคโปร์ซีเกมครั้งหน้าที่จะเกิดขึ้นจะมีกีฬาประเภทนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องติดตามนะครับแล้วก็คอยเอาใจช่วยทัพนักกีฬาไทยนะครับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับนะฮะส่วนวันนี้ครับเวลาของรายการสิงห์สปอร์ตหมดลงแล้วครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราครับรวมถึงผู้สนับสนุนหลักของเราครับขอบคุณสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะครับวันนี้บอสแล้วก็ทั้งพี่ๆโค้ชแล้วก็นักกีฬาทุกๆคนครับจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
I've hoped for change, it gets better every day. I've hoped for change, but
สนับสนุนโดย สิงห์
Okay, now ladies, if you know you bad, don't need no man, got your own bands, put up your hand. You a top knot, let me holler. Bend it over. Whip it out, show them you bank roll. Slang it out, hit the bro.